สวัสดีค่ะทุกคน ฉันจะเป็นราชาชน
เทคสอง
ฉันจะเป็นสุดสุดยอดไหม
ราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ก็คือฉันได้มาเลยอันนี้ค่ะ ก็คือเป็น wanted นะคะ เป็นใบประกาศจับลูฟี่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ ใช้คำว่าผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์
ของเขาออกจะ street เท่ๆ โอ้ย
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะคุณบ๊อบ <laughs> ขอโทษค่ะจาโอดะ เป็นงานสองชิ้นนะคะ ที่ใครที่เป็นแฟน One Piece ก็น่าจะแห่แหนไปจองกันนะคะ ซึ่งไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าเขาปิดไปนานแล้ว อันนี้ก็คือไม่ทัน แต่ว่าคุณบ๊อบวรากฤษจาก V A C นะคะ ส่งมาให้ ขอบคุณคุณบ๊อบค่ะ
วายย่อวายย่อ
วายอด้วยปวดเข่าอ่ะคุณบ๊อบ
วายย่อด้วย
<laughs> คุณบ๊อบส่งมาให้ค่ะ เป็นเซต One Piece ที่ทำงานกับ V A C Culture ตอนที่คุณบ๊อบติดต่อมาว่า พี่ขวัญครับ เดี๋ยวจะส่งของไปให้ นึกไม่ออกเลย ฉันกับ V A C เนี่ย มันจะเข้ามาตรงไหนวะ พอบอก One Piece เท่านั้นแหละ เข้า เริ่มจากผ้าห่มก่อนเลย คือตอนที่คุณบ๊อบแบบว่าบอกว่าส่งมาให้ก็คือดีใจไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นมันเป็นคอลเลกชันที่แบบ มันใช่
เท่มากเลยอ่ะ
ใช่จริงๆ งานล่าสุดของ V A C Culture ค่ะ X กับ One Piece นะคะ เป็นลายที่เชื่อว่าคนอ่าน One Piece ชอบแน่ๆ คือแบบไอ้พวกลายใบปิดประกาศ Wanted เนี่ยมันแบบมันมันเป็นลายที่แบบเออมันน่าสะสมใช่ป่ะแบบมันจะมีของออกมาเยอะที่มันเป็นลายเนี้ยแล้วก็ลายล่าสุดเป็นผ้าห่มก็คือกางมาเลยค่ะ จับรวดเดียว สี่สิบ ตัวไปเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยได้ของ V A C มาที่เป็น One Piece หนึ่งพัน ตอนจำได้ไหมคะ ก็คือเท่ระเบิดระเบ้อเลยนะคะ ฉันก็ยัดเยียดตัวเองให้เหมาะของเขาไปให้ได้ อันนี้ก็คือผ้าห่มก่อนนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเสื้อ อันนี้ให้ดูก่อนว่าก็คือใครที่เป็นแฟนคลับ One Piece ก็จะมานั่งดูกันสิคะว่ามีใครบ้าง มุมนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือโกโรเจอร์นะคะอ่ะอันนี้ก็คือไม่ได้เรียกทายเพราะว่ามีชื่อบอกไว้ทุกตัวนะคะ มีทุกตัวสำคัญสำคัญที่แบบจิตจาดนี่คือหนึ่งในตัวละครที่ชอบมากค่ะ ค่าหัว สามสิบสอง ล้านเบรี่ค่ะ เบรี เบรี่ มิสเตอร์ทู แล้วนี่ก็เป็นสุดหล่อที่ชอบมากค่ะ มีฮอก นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากค่ะอีวานคอฟค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่มีหนวดขาวค่ะ เอ็ดเวิร์ดนิวเกต แล้วก็นี่มังกี้ดีลูฟี่ค่ะ นิโคลโรบินค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่าค่าหัวเท่าไหร่ตอนนี้
ยังไม่จบค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
หาตัวจี๊ดจี๊ดอยู่ค่ะ ก็คือจี๊ดทุกตัวนะนี่บักกี้ เอส แชงโอ้โห นี่ก็เป็นรูปหล่ออีกคนหนึ่งที่ชอบเลยนะคะ ก็คือมาโก้ค่ะ ก็คือความดันต่ำแล้วเนี่ย เวียนหัว กล่องนี้หน้ากล่องเป็นลูฟี่นะคะ อันนี้ก็จะเขียน One Piece V A C Culture แล้วพอเปิดออกมาข้างในก็จะมี นี่ค่ะก็จะมีอันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เราเอามาเล่นได้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ถูกไหมคะ
ใช่
ก็คือให้เอาไปใส่กับโพลารอยด์แล้วถ่ายมาใส่แปะ เป็น wanted นะคะ พังพัง
กลัวขาดมากเลยตอนเนี้ย
wanted เลยค่ะ wanted คนที่จะช่วยแปะ
คือหนูอะกลัวมันพังตั้งแต่เมื่อกี้คาหมูหนูคามือตัวเองมากเลยสุด แฮชแท็กขวัญเอ๋ยของมา
อันนี้ต้องเอาไปให้พี่เมย์เผื่อจะ wanted ฉัน ไม่เล่น อย่าเล่นมุกนี้ เพราะว่าพี่เมย์ไม่เล่นด้วย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ได้ยินเสียงลูกเด็กเล็กแดงไหมคะ อุ๊ยน่ารักอะอุ๊ยสวยออกไหมไม่ถึงนะ ไม่ถึงพวกแกนะ
มันตัวพอดีมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นไซส์ M เสื้อลายวันพีซใส่คลุมเนาะ ถ้าฟังจากที่คุณบ๊อบไลฟ์ในเพจก็คือว่าก็มารอลุ้นกันว่าเสื้อของใครจะมีลายตัวไหนบ้าง เพราะว่าถ้าแบบเราดูผ้าห่มมันก็จะแบบดูครบๆใช่ไหม แต่แบบพอมันเป็นเสื้อปุ๊บอะมันก็คงเก็บได้ไม่หมดทุกตัว แต่ว่าใครจะได้ลายไหนก็คือไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอานะคะ ขอโทษด้วยค่ะคุณบ๊อบ ไปดูเท่ๆที่เพจคุณบ๊อบแล้วกันค่ะ <laughs> ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าด้านหลังมีลายใครบ้างคะคุณใบเตยคะ ในฐานะที่อ่านวันพีซไปครึ่งเรื่องอะค่ะ
อ่า
<laughs> นี่ฮอกอยู่ไหนคะ นี่เหรอคะ
โอ้ยทำไมแม่นอะแม่นมากเลยเออ
จริงป่ะ ฉันเชื่อพวกแกได้ป่ะวะ
จริง
นี่ฮอกค่ะ
จริงใช่
นี่รอค่ะ ชาฟาก้ารอถูกไหมคะ อันนี้เลลี่ เราชอบเลลี่นะ
เขาบอกว่ามันจะมีบางตัวที่ไม่มีในผ้าห่มแต่ก็ต้องลุ้นเอาว่าจะได้หรือเปล่าแค่นั้นอืมลายเสื้อจะมีมากกว่าลายในผ้าห่ม
จริงอะป่ะ ไม่เป็นไรอะไม่ต้องครบ เพราะว่าเรามีทั้งเสื้อทั้งผ้าห่ม เราก็ได้ครบอยู่ดี ขอผ้าห่มหน่อยค่ะ ต้องการให้เห็นว่าทั้งเซตเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ไปเล่นเกม ใบกะเพรามาถือค่ะ อ่ะ แล้วก็ไปคุณไปยืนดูค่ะ อันไหนที่ไม่ครบคะใบกะเพราถือค่ะ อ่ะ
ตัวเนี้ยชื่ออะไรวะลืมชื่ออะไรวะพี่
ใครวะ กูต้องอ่ะ
เดอะ เดอะเดี๋ยวถือให้แล้วพี่ก็ดูเออเออเออ ตัวเนี้ยตัวที่ใส่หมวกข้างล่างอ่ะ
อ๋อ เป็นแบบว่าลูฟี่ตัวปลอมไงเออ
อ๋อเออ
V A C จะเป็นแบรนด์ที่เราน่าจะได้เห็นงานกับ One Piece อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าคุณบ๊อบวรากฤตก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ One Piece มาก ชอบมากๆ ซึ่งหมายความว่าคุณบ๊อบคะ รอทุกคอลเลกชันเลย ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะคุณบ๊อบ ถ้าเมตตาเหลือหรืออะไรเงี้ยนะคะ อยากจะส่งให้ก็ขอบคุณล่วงหน้า แล้วก็แฟน One Piece น่าจะชอบ โดยเฉพาะคนที่ชอบ One Piece ด้วย ชอบแต่งตัว street ด้วยนะคะ ก็แนะนำใส่เสื้อแล้วก็ผ้าห่ม ชนโต๊ะไหม